พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านหนองเซียงทูนอำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษ พาทุกท่านมาดูชาวบ้านนะครับทำมาหากินนะครับ เป็นวิถีของชาวอีสาน วิถีของชาวศรีสะเกษในช่วงฤดูแล้งนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวทำนาเสร็จนะครับ ก็ออกมาทำมาหากินนะครับ มาหาหอยนะครับ ชาวอีสานนะครับเขาจะเรียกว่าการหาหอยโศกหอยขัวหอยนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นเฮ็ดจังใดนั่นเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆกันนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับก็เป็นวิธีการหาหอยนะครับ ของชาวอีสาน อยู่ในนี่ในถังนี้ได้แล้วเกือบเต็มถังเป็นหอยเชอรี่เนาะครับเนาะ
จ้า
หอยเชอรี่
คุเหมือนกัน
ชาวบ้านบอกว่ามาหาหอยเชอรี่ เพื่อที่จะเอาไปต้ม แล้วก็จิ้มเอาตัวมันไปส่งขายให้กับผู้รับซื้อนะครับ ซึ่งชาวบ้านก็บอกว่าเขารับซื้อในกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทนะครับ กิโลละเจ็ดสิบเนาะครับเนาะ
จ้า
รับซื้อกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทนะครับ ซึ่งหอยเชอรี่เหล่านี้ก็จะส่งร้านส้มตำนะครับ เอาไปตำป่าเลย
ส่งกรุงเทพ
อ่าส่งกรุงเทพเลยบ่ครับเนี่ย
เขาเอาไปเป็นตัน
โอ้เพิ่นเพิ่น ผู้รับซื้อนี่เพิ่นส่งลงกรุงเทพเลยบ่ครับ เขาก็สิเอาไปเฮ็ดนี่แหละเนาะครับเนาะก้อยหอยหรือเอาไปร้านตำป่านี่แหละเนาะ
จ้า
นี่แหละครับ วิธีการหาหอยของเพิ่นนะครับ พี่น้อง
ได้มีก็มีหมองใดบ่มีก็บ่มี
อืมก็หาไปเรื่อยๆ
<laughs> โตไปเรื่อยๆ
อ่าโศกไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องอ่ะมาเบิ่งทั้งเพนี่ครับ
โดนๆมันถึง
สังเกตเบิ่งแต่ละคนนี่เพิ่นได้หลายนะครับ พี่น้องครับนี่ในถังนี่อย่างเช่นนี่นะครับ คุณยายเพิ่นก็ได้ในถังอ่าเกือบเต็มถังแล้วครับ พี่น้องครับ นี่แหละเป็นวิถีของชาวอีสานเป็นวิถีของชาวศรีสะเกษในช่วงหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวเกี่ยวน้ำเสร็จนะครับ
ว่างงาน
อ่าว่างจากการทำนานะครับ ก็จะมาหาหอยกันแบบนี้แหละครับ นี่ ใช้เสียมนะครับในการขุดหาหอยตามท้องไร่ท้องนาแบบนี้แหละครับ นี่ ก็ถือว่าเป็นวิถีของชาวอีสานนะครับ คนทางภาคกลางหรือว่าทางภาคอื่นๆในกรุงเทพก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับ แบบนี้ ก็เลยนำบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับ นี่ ในการหาหอย
เกือบได้มันมีบ่เต็มคุ ก็เคยหอย บามก็กำก็คือ
วันนี้อยู่อำเภอปรางค์กู่จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ นั่นคุณยายได้แล้วตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย ตัวใหญ่เลยหอยเชอรี่ มันก็ฝังอยู่ในดินแล้วก็รอฤดูกาลฝนตกนี่แหล้วเนาะครับเนาะหน้าทำหน้าฝนตกมันก็สิออกมาเนาะครับเนาะ
จ้าจ้า ออกมา
ครับ
เวลาฝนตกน้ำขังมันยังมันก็ออกมา
เออหอยมันก็ออกมาออกแม่แพร่ลูกเนาะครับเนาะ
จ้า
อืมเฮาดีแล้วเนาะเฮามาเอาแบบนี้เนาะเจ้าของนาเพิ่นก็สิมักเลยนี่เนาะว่าเฮามา หาหอยออกจากนาเพิ่นเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ